สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูหมกหม้อปลาดุกนะคะเนาะ มาเด้อค่ะ
มาครับแซ่บๆกัน
ผักกับมีไอ้ยอดมะระ
พี่
ผักอีเลิศ
มะเขือ อันนี้หยังผักชีไทย ต้นใหญ่ๆเลย แซ่บๆกันครับ หมกหม้อน้ำน้ำน้ำ <laughs> โอ้ย
มดกัดเป็นใดเจ็บบ่
หมกหม้อน้ำท่วม ช่วงนี้ฝนตกแรง
อืมตอนชิมเบิ่งคือว่าบ่เผ็ดวะ
เห็นบ่
อืม
อืมงามมันละ
เอาไปไว้ทางพู้น
นะไม่มา
มันสิถูกน้ำอืมแซ่บ
แม่นแซ่บอีหลี
ใบตองบ่มีก็หมกใส่หม้อให้ละแซ่บคือเก่าทิชชู่อยู่ไสบัด
อืมเรื่องทิชชู่ว่าอยู่ผ่านว่าข้อยลืมหยังลืมทิชชู่
ขมอำลำดีขนาด
ใส่กับยอดมะระติ
อืม ขมแต่แซ่บ
อืม
มักมัก หมากมันกับยอดมันนี่ มักยอดมันเดะ
หมากมันเคี้ยวมันกรอบดี เดี๋ยวความขมก็ซ้ำๆกันเนาะ หมากกับยอดมัน
ปลาดุกโลหนึ่ง ได้สี่ตัว
ใส่กลางมันน่ะ
ใส่พอดีกิน
อืม
บ่มักเดะปลาดุกตัวใหญ่ น้องท้องมันกลางหลาย ปลาดุก
นี่ก็
ส่วนท้องมัน กลางหลาย
อืม ต้องระวัง
ปลานิ่นจังบ่มีกลาง
แม่น ค่าข้อหนึ่งโอ้ยากเติบเลย บ่ออกจากเครื่อง เคยค่าข้อแต่หน่อยหนึง
อ้าวมีหอดยอด ตำนิ้นตัวนี้ กินได้อยู่ลองมึงนะ
มันสิออกฝาดๆบ่
อืม มันมีรสชาติหยัง
อืม
คือคิดว่ามันสิฝาด
จักบ่รู้ว่า มันสิออกคิดว่ามันเป็นออกฝาดๆเด้ ยอดนี่ผักตำลึง
ต้มใส่มาม่าอุ้ยแซ่บคือหยังเนี่ย อืมมีแต่หัวเลยไป อืม อิ่มเลยบัดเนี่ย
แม่นยังบ่
อึ้งตึงอึ้งตึงแล้ว
<laughs>
พักยกพร้อมเร็วหัน หนักลงในช่วงนี้ ขนาดกินคลิปด้วยเนี่ย ลงเพิ่มหรือว่ามันสิบ่ลงแล้ว แรกเจ็ดสิบห้าโลบัดนี้ ยังอยู่เจ็ดสิบเอ็ด
มันครบรอบมันลงบ่เป็นจั่งใด
จาก บางคนมันข่างมาก ข้าวกับเพาะได้ หกเดือนเนี่ย
เจ็ดสิบห้านี่
น้ำหนักเจ็ดสิบห้ายาวจนฮอดปี
อืม
ปีกว่า นี่มันเพิ่งมาลงนี่เดือนนี้ลงอีก ลงก็ ลงเหมือนตัวเราบ่ได้เฮ็ดหยังมันเราก็กินปกติ ลงก็ลงเองอะ
ก็น่ากินหลายเนาะเดี๋ยวนี้
กินปกติเลย มันลงเองของมันอะบ่ได้อดอิหยังเลย
อืม
ยังแต่หัว
สดน้ำ
ยังแต่หัวปลา
อืม
เดี๋ยวสิจัดการดอกให้ท้องลงก่อน กินบ่ได้ได้ของมากได้หัวปลา เอาละค่ะ พากันอิ่มแล้วค่ะสิพากันไปแล้วยังไงก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะคนที่เข้ามารับชมคลิปขอขอบคุณค่ะไว้พบกันวันหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ